เอาไปด้วยเหรอ
เออก็ที่ตอนนั้นเราเจอกันไง นึกออกแล้ว นี่ยังไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเจอกัน ตอนนั้นซิมยังแนะนำให้อยู่เลย
แพทริกเปิดเอง ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอเบส ทำเอาสาวเบสอึ้งหนักมาก ล่าสุดในช่อง YouTube ของหนุ่มแพทริก ปวริศ คู่จิ้นฟินเวอร์ ของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ที่ล่าสุดได้ไปออกช่อง YouTube สุดน่ารัก เรียกได้ว่ามีแต่ความหวานคลั่งรักเต็มคลิปวิดีโอไปหมด โดยมีช่วงหนึ่งที่ทั้งคู่ได้พูดคุยกัน และหนุ่มแพทริกได้บอกว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเจอกัน เราเคยเจอกันที่อื่นมาก่อน ทำเอาสาวเบสถึงกับอึ้งและถามว่า งานอะไรอ่ะ หนุ่มแพทริกก็ได้บอกว่าที่งานถ่ายงานของไบรท์อ่ะ โดยสาวเบสก็ยังงงอยู่พร้อมถามต่อว่าทำอะไรอ่ะ ซึ่งหนุ่มแพทริกก็บอกต่อที่เล่นยิงปืนฉีดน้ำ Free Fire อ่ะ ทำเอางานนี้สาวเบสเหมือนจะจำได้แต่กลับบอกว่า อ๋อ เอาไปด้วยเหรอ งานนี้เรียกได้ว่าแฟนคลับรีบหาคลิปวิดีโอช่วงนั้นมาให้สาวเบสดูเลยทีเดียวค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ทั้งคู่ได้เจอกันจริงๆ แต่สาวเบสคำสิงห์ไม่มองแม้แต่สายตาของหนุ่มแพทริกเลยสักนิด เพราะตอนนั้นน่าจะกำลังมีแฟนอยู่นั่นเอง ซึ่งตอนนั้นคนที่แนะนำให้สาวเบสรู้จักกับหนุ่มแพทริก นั่นก็คือหนุ่มซิมคิวเทโอปป้านั่นเองค่ะ ซึ่งสาวเบสเองก็พยายามแก้ตัวว่าจำไม่ได้เลย ไม่ได้มองหรือสบตาใครสักนิดนั่นเองค่ะ แหมสาวเบสเวลารักใครก็จะรักคนนั้น แบบหลงหัวปักหัวปามจึงไม่มองหนุ่มคนอื่นนั่นเองค่ะ เพราะกลัวใจโลเลไปแอบรักคนอื่นหรือเปล่า แต่ผู้หญิงแบบนี้ขอปรบมือให้เลยสุดยอดจริงๆ รักแฟนคนเดียวจนถึงเลิกกันนั่นเองค่ะ มั่นใจค่ะว่าถ้าหนุ่มแพทริกได้มาจีบสาวเบสอีกครั้งจริงๆ จะต้องเป็นคู่ที่น่ารักมากๆ และดูหรูหราเหมาะสมกันที่สุด เพราะหนุ่มแพทริกเองก็ชอบรถหรูอย่างเลมโบกินีส่วนสาวเบสตอนนี้ก็เพิ่งซื้อรถพอร์ชสุดเท่มาด้วยนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ